สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 11 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนเข้ามาโซนควายราคาบาทเดี๋ยวจะนำเรียนราคาควายพี่น้องเบิ่ง
นายวิรพัฒน์ทับทิมหินนะจ๊ะ นายวิรพัฒน์ทับทิมหิน คันนี้แล้วเอาใบสัญญาซื้อขายไปแลกเปลี่ยนกันอยู่ตรงหน้าคอกซี่เลยจ้ะ ใบสัญญาซื้อขายหยิบผิดไป
เป็นประชาสัมพันธ์นะครับ พยแต่ได้ไปเงินน่ะ
ได้แล้ว
สุดยอดได้
ได้ขายเจ็ดโต
ขายมาทุกตัวไปมื้อนี่
บ่ยังตัวหนึ่ง
ยังตัวหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปพุ่นละ แม่ลูกใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่สูงร้อยตัวได้อ่ะ
ผมบ่ได้วัดมาครับ
40ขึ้นนี่แล้วล่ะ ลูกกับลูกแม่ แม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ท้องว่าง มันบ่ได้ใหญ่ให้ลูกกินนม
โอ้เปิดจักบาท
เปิดจะได้58
58ต่อรองได้คือเก่านั่นละเนาะ
นิดหน่อยครับ
มาจากไสอ่ะ
มาจากเชียงขวัญครับ
เอ้าลูกกับตู้ลูกไผมันก็ตู้อยู่ดีท่าน
ลูกเทพบุตรครับ
เอ้าไผมักก็ไปเลี้ยงกับสายเลี้ยงงามๆต่อรองได้ฝากเบอร์โทรพี่น้องอ่ะ
082ครับ
ว่าไป
148ครับ0571ครับ
เอามันหมาเนี่ยอ่ะเด้อ
ครับผม
มาประกาศขยับรถนะจ๊ะ เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน821681 101แล้วก็อีกคันหนึ่ง
เอาจักบาทอ่ะนี่
29336
29,000แม่สาวบ่
ไปขยับรถจะข้ามนี่ได้จ้ะจอดดูแล้ว
29,000
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 82181 101แล้วก็อีกคันหนึ่ง82933
สูง130 29,000อายุอะไรจักเดือนเหรอ พร้อมสมไป
ใกล้ๆสิ2 ปีแล้ว
ต่อรองได้ใครอยากไปเลี้ยงงามๆฝากเบอร์พี่น้องได้อ่ะ
094
ว่าไป
676 4254
เอามันหมาได้อ่ะเด้อ
คนซื้อลองยึดสายเหตุ
สวัสดีลุง
ที่จะฆ่า
อันแขะหรือบ่แขะ
แกะหน่อย
ฮะ
แกะหน่อย
แกะน้อย
ของซี่เลยจ้ะ
ตัวนี้มันม่านหรอบ่
ยัง
ผู้คือเมียนี่
แม่
เผือกเอาจักบาท
เดี๋ยว22
22แม่เด้
แม่25
เออ
ตัวนี้12
ตัวนี้12ผู้ ต่อรองได้ทุกตัว
แม่
ได้ห้อยงัวมาไข่ข้วยเอาฝากเบอร์พี่น้อง
คุณผมง่ายๆอยู่ไทยง่ายๆเห็นกันยังว่ากัน
นี่ไงเอาจักบาท
ง่ายเอา65
65อายุจักปีแล้ว
นี่มันก็สิ ว่านี่
ผสมได้แล้วมันบ่
ผสมได้แล้ว
65นี่ครับพอพันไง 65,000 สูงบัก150บ่60ไป50กว่าแล้วอยู่เหรอ มักน้อยมักใหญ่เรียกเอาฝากเบอร์โทรลุง
0833645091
ครับมันครับ
จากเพื่อนไฟครับผม
ครับผม โอ้อันนี้มาอ้างลางเถอะว่ามันออกมือไหนเนาะนี่ ขายแล้วตัวนี้
ไม่ใช่หมู
เดี๋ยวให้เด้อว่ะ
ไม่ใช่หมู
เขาจะเลี้ยงได้หลายเลยเขาขายออกหลาย ฟังไหน
ก็ได้ไม่กับผม
ผู้ใดเนาะนี่
ไปว่านก็จำได้ยกผู้ ขายจับว่า
ตัวงามเปิดเท่าไรก็รู้ว่าหั่น
เราจำคนบ่ได้บ่
39,000 39,000ครับผมเห็นเดียวไปละ39,000ต่อรองได้ สวัสดีครับ ได้ ไอ้ YouTube ช่อง
ไปแกล้งกองไว้กลางกันนะผู้ใดซื้อกล้วยน้ำข่อยราคาท่านทุนี้ไปบอกเขาประกาศได้ข่อยจำเจ้าบ่ได้เจ้ามามันบ่นั่นเดี๋ยวมันสินั่น
เอา YouTube ช่องหยังครับว่าให้ฟังเด้
ช่องใส่ลงหำ ขายของเลยจำคนบ่ได้
คือวันนั้น วีรพัฒน์ทับทิมหินนะจ๊ะ นายวีรพัฒน์
สาธุสาธุ
มวลชน
บ่าวสุริยะรูปรอ
ครับผมรอนับกันจะพอกันเด้อ
เอาเท่าไหร่พอลุงนี่ จะได้จักบาท
โอ้ว่า60
ห้องว่าง
ห้องไว้ทุกคน
ฮะ
แม่ลูก
ให้ลูกมันน่ะ นั่นลูกมัน
คือว่าจะซื้อวีรพัฒน์วีรพัฒน์ทับทิมหิน
สูงเถอะเลอะเลยบานเป็นตะเลี่ยง
เบิ่งบินเบิ่งใบเจ้าของมา
ต่อรองหน่อยเนาะพ่อลุง
ฮะ
ต่อรองหน่อยเนาะ
โอ้ยได้ตัว
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนี่
ชื่ออยู่กับผู้ชื่อ
ครับผม ปตมักกันบ่ เปิดเท่าไหร่ก็60จังก็ว่าหั่น
60
60ซื่อๆเอา
มองขาย
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนี่ของพ่อลุง 0650139107พ่อ
สู้
ครับจาก
กันทรวิชัย
เอามันหมันครับพ่อลุง พ่อลุงเอาจักบาทนี่
7,900
7,900แม่คือผู้
ตัวผู้อย่างนี้ 7,900
หน้าตาก็รออยู่เด้ล่ะ
ไอ้เนี่ยอยู่ เข้าไปวัดบ้าน
ต่อรองได้อีก
ตอนนี้เนี่ยจะต้องมาหลายกว่าได้
ต่อหลายบ่ได้มาจากไสพ่อลุงมาจากไส
จะตูจ้ะ
มาจากจตุผ้าทั้งงัวทั้งกล้วยเป็นจตุนี่ล่ะฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนี่
บ่มีโทรศัพท์ทำนี้บ่เนี่ย
เอามันหมานครับ
เออโอ้ยอย่าเรา
ผู้หรือแม่ลูกสาว
ตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่เอาจักบาทลูก 13,000
พ่อค้าใดที่ขายงัวควายให้นายฮ้อยเวียดเด้อจ้ะ
สูงวาง 120 บวกนี่นะครับ แน่ๆ 13,000 ควายลูกสาว แต่ขายจักโตแล้วมื้อเนี่ย
ห้าตัวเลยจ้ะ
ยังตัวเดียวนี่บ่
ยังสอง
ยังสองอยู่ทางพุ่นบ่ เอาฝากเบอร์โทรไปก่อนพ่อลูก
088 025 5310
เอามันหมานเด้อลูกสาวเด้อ
ประกาศขยับรถเลยจ้ะ เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน บใบไม้ หหีบ
พ่อลุงสวัสดีครับ เออ เขาไหม เปิดจักบาทตัวเนี้ย
เปิด 85 เท่านั้นพอ หมื่น
18,500
เออครับ
ท้องว่างคือผสมแล้ว
ท้องว่าง
อ๋อ เออ สายอนุรักษ์พี่น้อง โตเผือกเด้
8,000 พ่อ
18,000
ครับ ครับ
ไป
ไปขยับรถจะเข้าเลยจ้ะ
จำเบอร์โทรไว้เด้อพ่อ ผมอยู่บ้านสะพือ พ่อ
บ้านสะพือกับพ่อใหญ่แตะบ่
เออ ผมพ่อบุญ
เออ เอาเถอะ เอาเบอร์โทรพ่อใหญ่แตะไงดอก
เออ เบอร์โทรพ่อใหญ่แตะก็ได้ ผมจำเบอร์
เราไปเอาเงินอยู่บ้านพ่อเราอยู่พ่อใหญ่แตะ
เออ เราไปเอาเงิน
เอา มาจากบ้านกระพือ
เออ
ตำบลกระพือ
เออ
อำเภอหยังก่อ
ตะการพ่อ
ตะการ จังหวัดอุบล เอามันหมานลุงก่อน
สมพรปากพ่อ
พ่อลุงเอาจักบาทตัวหมูน้อยๆ นี่
หมูน้อยตัวละนั่นครับ
ฮะ
7,500
250 ครับ
ฮะ
250
12,050 สองตัวเนี่ย
250
12,500
ตัวละ 6,000 กว่า
เออ ต่อรองได้อีกวะนี่ ห้าแยกเด้
บ่แยกครับ
บ่แยก ใครอยากได้เอาไปทั้งสองตัว มาจากไสพ่อลุง
ผมมาปอพันครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องแน่ ฝากเบอร์
ผมบ่ใครมาไปแต่พุ่นครับ ผู้สร้างแท้
เออ เอา ครับผม ไป มันหมานครับ โอ้ แดดออกแล้วย้อนแสงครับ พ่อลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ลูก
แม่ลูกจากสามสี่
ลูกผู้หรือลูกแม่พ่อลุง
ลูกแม่ ลูกแม่นี่
อยาก 34,000 อยาก 34,000 ครับ
ตกอยากสาม มีดอนอยากสาม
แม่ดอนสาวบ่ บ่ผู้นี่เด้
ตัวนี้ก็สามเหมือน
เอาอยาก
ขาย 28
เออ อันนี้หม่องขาย 28 ตัวนี้ก็อยากสาม หม่องขายเท่าไหร่เนี่ย
ขายราวเดียวกันนะมั้ง
30,000 ขายรถว่า 32
เอา ไผมักตัวใดแม่ลูกก็มี เถิกก็มี แม่สาววะนี่
แม่สาว แม่สาว
เอา ไผต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
0981646831
อ่ะ มันหมานครับ มันหมาน โอ้ เงียตาละครับบาดนี้
มันบ่ลมหรอก มันแห้งอะล่ะ แห้งอีหลี มันบ่ตก
ขายแล้วบ่นี่
บ่ บ่
เสียวจักบาทครับ อยากได้จักบาท
ได้ 30,000
อยากได้ 30,000 พุ้น นายฮ้อยเวียดกำลังสิต่ออยู่พุ้น
บ่ บ่ได้ ได้ 30,000 ดี
อยากได้ 30,000 ครับ ฮ้อยกำลังต่ออยู่ เอ้า มาหยัง มาเซาซดกล้วย มาหยังอีก เนี่ย
ยามนี่ 25,000
อยากได้จักบาทพ่อลุงนี่
22,000 ครับ
22,000 เพิ่นให้จักบาทบ่ครับ
เพิ่นให้ 1,500
โอ้ เอา 22,000
เดียวมา
ผู้
ผู้ใหญ่
เอาจักบาท
ฮ้อง 42,000
42,000 อายุจักปีแล้วอ่ะ
อายุกำลังได้เข้า 2 ปีพอดี
เออ เตรียมสิผสมได้แล้ว
บ่ทันได้ได้อีก
เออ เพราะว่า เออ อีกปีหนึ่งบ่
มันสิผสมได้ ควายมันพันธุ์ใหญ่
เบิ่ง
ความพันล้าน
เบิ่งหน้าตานะ รออยู่
สวย
สูงร้อยเท่าใดอ่ะ ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องแน่
086
ว่า
264 7190
อ้าว มันมันครับ มันมัน สวัสดีครับ พ่อสิงห์กับท่านเลขา ขายเหมือนเราบ่
เหลือแต่ขี้มันเลยบ่
ฮะ
เหลือแต่ขี้มันตัวมันหมดแล้ว
โอ้ สาธุเด้อ เป็นอย่างบุญอย่างคุณเด้อ
ของมวลชนเนี่ยก็บ่เป็นคนธรรมดา
<laughs>
7-8 หมื่นก็มาหาคนลงมา
เอาสักเอาจักบาท
5,500 ครับ
5,500
ครับ
เอา 5,500 ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อยู่ครับ
ต่อรองได้เท่าไหร่ ผมสิต่อให้เพิ่นเลย ยืนเพิ่นกำลังเบิ่งนี่
ก็สิรอด 5,000 นี่แหละครับ
เออ สิรอด 5,000 เอา ถ้าบ่ทันได้ขายฝากเบอร์
ครับ 063
ว่า
002 5722 ครับ
เอา มันหมาน เอาสักมันหมาน
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ปุ่มนี้เท่าไหร่ ปุ่มนี่ ขายปุ่มนี่เท่าไหร่ครับ เออเอาขายแล้วครับนี่เบิ่งเพิ่นขายแล้วราคาที่เพิ่นขายแล้วนี่ ครับผม เวียดนามเอาหมดแล้วโอ้อันนี้บริษัทใดก็ยัง ฉีดคักฉีดแน่แต่นี่
โอ้ยถือก็เลยพวกครับก็เลยเพี้ยนครับ
ขายเพิ่นเจ้าบาทละ
ขาย22,000ครับ
แม่ลูกบ่
แม่เดียว
แม่เดียวเนี่ย โอ้เป็นอย่างนั้นค่อยขึ้นรถตึงตั้งตึงตั้งก็พุ่น คนซื้อเอ้า มันหมานครับขายแล้ว
มันถือร้านมันเขียนใส่
อย่าย้อนแสงไป เป็นหยังผู้ใดคือฉีดแล้วนี่
ฉีดแล้วขายแล้วยังแต่ลูกมัน
เมียมันขายเท่าไหร่ยังแต่
แม่มันขาย 26,500
26,000ลูกผัวลูกเมีย
ลูกแม่
เดี๋ยวจะบาท
3,500 หมื่น
จ่ายเดี๋ยวนี้กัน 3,000 ซื่อ
บ่ได้จ่ายจะดีก็บ่ได้ 2,000
เออลูกมัน
ไม่ลูกบอกยังก็ ยอดเพชรผุนได้พอมัน
หมื่นเท่าไหร่ก่อน
13,500
13,500ตัวนี้ขายแล้วครับ โอ้ เต้นกึกหลักลงเลยใหญ่หลายอะ พ่อใหญ่แตะ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ ที่ ฝากเบอร์โทรเจ้า
086 257 8413
เอ้ามันหมันเนี่ยแตะมันหมันเออเออ เออบริษัทนี่ขีดกล้วยเนี่ยบ่ธรรมดาเนี่ย แม่ลูกที่อานี่
แม่นครับ
เอาจักบาทนี่
แม่ลูกอ่ะ
เออ
30,000ครับ
30,000ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกผู้ครับ
30,000นี่ครับลูกมัน 30,000สูงร้อยเท่าไหร่
ประมาณ
140ไป38
เบียดซี่เนี่ยครับ
เออเอา135ยืนด้วยกันอันดับแรก35บวก ต่อรองได้เนาะอาเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรพี่น้องเนี่ย
092
ว่า
908 1698ครับ
อ้าวมันหมาเด้ออาเด้อ สวัสดีอาแม่ลูกอยากได้จากบาท ฮะ จะได้จากบาทกัน
20,000ครับ
20,000ซื่อๆนี่ที่ลูกมันน่ะ
นี่แหละครับ
ผู้หรือเมีย
ลูกผู้ครับ
แม่ท้องว่างให้ผสมแล้ว
ว่างอยู่ครับ
20,000 20,000
ว่างว่างว่างจับลงไปอยู่ลงไป
เป็นหยังคือฉีดไว้แต่เวียดนาม
นำหากับกล้วยไง
เออ ต่อรองไหนนะครับ
ได้ครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
096 402 7723
อ้าว มันหมานครับ
ครับ ครับ
ลงมาเวียดนามฉีดแล้วครับ
เดี๋ยวเบิ่งนะ มันสิว่าจักบาท เดี๋ยวนะ
เอา พ่อค่อยหน่อย คนอยากเลี้ยงลูกบ่ครับ
ฮะ
ได้ไหม
ควายหยัง
ควายน้อย ควายแม่
มันเป็นตัวผู้
ควายแม่ ควายแม่น้อย
แม่มันติดลูกติดแม่ดอก เพิ่นแยกออก เพิ่นว่ามันมีอยู่
ก็
เลยมา
มันมีอยู่ เพราะว่าเขามากวดตลาดตั้งแต่มื้อคืน มันก็ยังเหลือแน่อยู่ดอก ผมเห็นมามันก็มีอยู่เด้หมู่นี่ แต่เราย่างหาเบิ่งครับ เดี๋ยวก็พ้อดอก
ถามมึงไปนี่เนาะ หน้าเล่า
เออ
หน้าแต่เล่าท่านเดียว
ถ้าว่าบ่ทันเห็นในมื้อนี้ เรามาบ่บนกันมา มาเต้าว่านอยู่ แต่ว่ายังอยู่อยู่
ส่วนมากเรามายามมื้อแลงแล้วเรานอนที่เราอย่างเนี้ย
ครับ เราก็ซื้อเต็มเทื่อละ 20 กว่าพุ้นละ ถามท้าวเงาะนั่นละ โอ้ย ขายแล้วบ่เฮ้ย เออ ไปส่งลูกมัน เออ ลูกชายเอาของแท้มาตัวบาท จะขายแล้วบ่ครับยายบ้าน ลูกสาวขายหมดแล้วบ่
ยังค่ะ
สิไปไส เออ มาล้างมือ เอา นี่ ร้านปิ้งไก่ของลูกสาว มีแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องนะครับ อยู่โซนกล้วย นี่นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปของตลาดร้อยเอ็ดเฮานะครับ
ไปลงไปของไก่นะครับ ไก่นะครับ
เอา คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้เท่านี้ครับ สบายดี